วันนี้พวกเรารวมตัวเล่น map เลเซอร์กัน โดย map นี้เนี่ยเราต้องทายให้ได้ว่าเพื่อนของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน และถ้าทายถูกเพื่อนของเราจะโดนยิง แต่ถ้าทายผิดแล้วก็เราจะโดนยิงแทน ทีมในวันนี้ก็จะมีแป้งชมมะม่วงใส่รับ ป้าแดงโรบูดป่าเดิฟนอนก่อน3 ทุ่ม พี่สวยกล้ามโต และเสริมทับด้วย แฟนแป้งชม แฟนป้าแดง และแฟนแจ๊ส บอกเลยว่าโคตรสนุก ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย กดไลค์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่าอยากเห็นพวกเราเนี่ยเล่นแบบอะไรกันอีก และก่อนจะดูเกมกันต่อ แจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดเจ๋งเชื่อถือได้มานำเสนอ Richman Shop บริการเติมเกมมากมาย อัปเดตก่อนใคร ราคาถูก เติมไว ผ่อนได้ด้วยโอ้แม่เจ้า บริการ 24 ชั่วโมง เติมได้หลายช่องทาง มีแพ็คฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุด 25%คิดจะเติมเกมต้องนี่เลย Richman Shop แบ่งเป็นทีมกันละกัน เป็นแดงกับฟ้ามาดูกันว่าจะได้หญิงล้วนกับชายล้วนหรือเปล่า
เออ
ต้องรอดูเขาแยกเพศได้ปะวะเกมเนี้ย
อุ้ยนี่ไงนี่ไงเอาป่าเดิมไปกระเทย
เฮ้ย
แรงมากชายแท้เวอร์
ไม่เป็นไร
<laughs>
ชายแท้เวอร์
บาเดิมไปกระเทยมึงจบ
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเอานี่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 ตัดตัดอย่างเงี้ยตัดอย่างเงี้ยตัดอย่างเงี้ยงั้นแหละต้องโดนสักคนแหละ
โอ๊ย โอเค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 
นี่
ต้องโดนสักคนแหละ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยชั้นไม้หนึ่ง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 
มันต้องมี
อ้าวหัวกู
เฮ้ยเอาเฮ้ยผมโดน
โอ้
<laughs>
ไม่ก็แป้งชม
ผมโดน
ป้าแดงโดนแล้วหนึ่ง
เฮ้ยจัดป้าแดงให้หน่อยเฮ้ย
เอ้ยมาแดงตายก่อนมาแดงตายก่อน
นี่ไง พี่แป้งชมช่วยผมไว้
เอ้ย
เขินเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยยังไงดี
เหลือสองคนแล้ว
ไปนู่นแต่ผมต้องตรงนั้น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 แหละ
โอเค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 ได้ได้ได้
นี่ผมว่าเอาคนละมุมเลย
กูว่านะเปลี่ยนวิธีตรงนี้ตรงต้องมีคนนี้
เออเออ โอเค
เออ
มึงเล็งดีๆสิถึงเล็งใครอ่ะ
โอเคโอเค
เออเล็งใครอะ
เรื่องนี้แหละ
มึงเล็งกูทำไมมึงเล็งกูทำไม
สวย
เมื่อกี้ก็โดนแล้ว เมื่อกี้ก็โดนแล้ว
<laughs>
โอ้โห
โอ้ย
ยิงลมคมกิ๊บแป้งชม
ยิงลมคมกิบเลยอะตาเล่คนตาเล่
ฉันบอกแล้ว ฉันได้กลิ่นฉันได้กลิ่น
ได้กินเหรอ
คนตาเล่
ฉันว่าอยู่นี่
แจ๊เล็งมาหากูดิแจ๊ลองเล็งมาแจ๊
ฉันได้กลิ่น เออฉันได้กลิ่นฉันได้กลิ่น
เล็งไปไหนอะไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูได้นี่ไง
โอ้โหเต็มตากูเลยเอ้ยได้อยู่อีแจ๊
เลิศมาก
ได้อยู่เฮ้ยมึงตายก่อน เอาเหลือบอลคนเดียวเหรอนี่นี่นี่ทุกคนสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไหม
ยังไงก็หนีไม่รอดหรอก
ป่าบอล
โอเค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 
ป่าบอล
บอลเข้ามาของทีม
แล้ววะ
ทีมเข้าบ้าน
เอา
เฮ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยสวยป่าบอลสวย
ทำไมอย่างนี้ล่ะไม่ ลาก่อน
โ
แพ้บาเลีย
เพื่อน
น
สวยมากเลิศ
เก็บหมดเลยป่ะเก็บหมดเลยป่ะพี่บอลเก็บหมดเลย
โอ้ยป่าเดิมหาผัวกูว่า
เฮ้ยสู้ๆนะเว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย พี่สวยพี่สวย
เฮ้ยไม่
พี่สวย
หลายสองพี่แจ๊ค
พี่สวย
ไม่
ป่าเดิมตัวแทนเอาให้ชนะแล้วเว้ยป่าเดิมโซ่โซ่
ชนะอยู่แล้วครับ
ป่าเดิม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 โซ่ป่าป่าป่า
เอาไปครับเดี๋ยว
ละ ต่อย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 อีกโยนโยงโยงต่อยต่อยอย่ายอม
เนี่ย ผมไม่เสียหรอกผมไม่เสียหรอก
บ้างเนี่ย
อย่ายอมอย่ายอมเฮ้ย
แกใครบ้าง
เฮ้ยป่าเดิมป่าเดิม
เฮ้ย
ป่าเดิมเดิมเฮ้ย
เย้
เย้ชนะโว้ยต่อไปเราจะมาเล่นกันแบบว่าดูโอแล้วกันแฟนใครคู่กับคนนั้นไปเลย
ปาเดิฟเรามีเมียเป็นอีสวยวันหนึ่ง
โอเควันเดียววันเดียว
ได้ครับ
คุณนี่ทีมนี้คุณทีมนี้ทีมนี้
ช่องหกเลยครับผมเข้าช่องหกแล้วครับพี่สวย
อ้าว
อันนี
มาเลย
เรา
เออเพื่อนก็มา
โอ้ย
เดิมหน้าหวานกว่าฉันอีก
ความรักอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นคู่เป็นคู่
แล้วสภาพอีสวยน่ากลัวมากเหมือนแมงสาบเลยอีดอก
อะไร
เมื่อกี้ท่ามึงก็เหมือนแมงสาบเลย
ไม่สาวอะไรอันนี้ค่ะเท้าเอวค่ะเท้าเอววีน
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยคุณเอาไงคุณเอาไงคุณเอาไง
เอ้ยเอ้
เฮ้ย
จีจี้จีจี้แพน
ยเอา
เส้นลากเส้น
เดอร์จีจี้แพนเดอร์แพนเดอร์แพนเดอร์
ไม่ นี่มันยิงตรงกลางมันยิงตรงกลาง
เออ
ได้เหรอวะคุณเอา
เอาไงเอาไงเอาไง
เอียงไปปะมันเอียงไปปะ
เหรอวะอุ้ยคุณมุมมันอันตรายนะเหลี่ยมอะไรนะ
โอเคโอเคโอเค
เลย
นี่เออใช่
เลย
เออ
อันนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เฮ้ย
ว้าย
โอ้ย
เอ้ยโดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยไม่โดนไม่ใครโดนไม่ใครโดนไม่ใครโดน
เฮ้ยไม่ใครโดนเลยว่ะ
โอเคโอเค
อุ้ยตาแรก
เฮ้ย
มึงมาเล่นโดดยางกันอยู่ตอนเนี้ย
โอ้ คุณเอาไงคุณเอาไง
นี่ขึ้นนี่
หัวลากตรงกลางเลยเนี่ยลากตรงกลาง
นี่
แจ๊ดแจ๊ดเอ้ย
นี่
ตรงนี้
ไม่ใช่แจ๊ด
โอเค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 
บอลแถวนี้แถวนี้บอล
กูได้กลิ่นกระเทยแถวเนี้ยกระเท
ฮ่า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 
ยอ่ะ
คุณระวังคุณขอย
มันเปรี้ยวอ่ะ
ไม่ได้
เข้ามา
นี่ ตรงนี้แหละ
โอเค
ยืนตรงกลางหน่อยครับ
ป้าแดงโดนปะวะ
ไม่ชิดไปยืนเลย
เอา
โดนไปวะโดนวะ
เอาตายไปนะ
โดนปะวะ
โดนปะวะ
เฉียด
เฮ้ย โชว์
คู่ป้าแดงไปแล้ว
นี่พี่สวยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ครับเดี๋ยว
โอเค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 
นี่นี่นี่
เขาสอนกันว่า
โอเคโอเค
นี่นี่ผมว่าได้เดี๋ยวผมว่าได้ผมดูเมื่อกี้มาแล้ว
ได้กลิ่นคนสั้นรุ่นแถวนี้แป๊บนึงนะ
ผมได้กลิ่นเมื่อกี้แล้ว
มีกลิ่นคนตอแหลค่ะตรงเนี้ย
ตาหน้าเอื้อเรามีแผน
คุณโยนเลยคุณโยนเลยเราอยู่นิ่งเราอยู่นิ่ง
หน้าเรามีแผน
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
มา
ผมบอกแล้ว
เก่งอ่ะ
โดนคู่เลยอ่ะ
อุ้ยต่อยวะต่อย
เอาไอ้ครับ
โอ้ยเรายืน
ปั้ว
ก่อนอุ้ยทำยังไงคลิก
ต่อย
เอา
ซ้ายเหรอ
เมาส์เอาหมัดขึ้นเอาต่อยต่อยต่อย
คลิกซ้ายครับคลิกซ้าย
อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บาสพี่บาสสู้ๆพี่บาสพี่บาส พี่บาสพี่บาสโหดมากพี่บาสโหดมากพี่บาส
พี่พัดต่อยปิวอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยพี่บาสบัดเบน
อีป้าแดงมึงใช้ Robux อะ
ผมมีกลิ่นว่าป้าแดงเคยใช้โลบัก
อ๋อมีคนใช้ Robux เหรอ
เฮ้ย
ป้าแดงมึงมีกลิ่นนะมึงอะ
นี่พี่สวยวิ่งวิ่งอยู่ตรงข้ามผมเลยอยู่ตรงข้ามเราอยู่ในวงนี้แหละแต่เดินวนเรื่อยๆเดินวนเรื่อยๆเออได้ไม่โดนยิง
เอาไงคุณเอาไงเอาคุณเอาไง คุณอย่าหยุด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 
ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
เราจะวิ่งหากระสุนป้าให้ได้
เราจะมีราง
อ๋อ
ไม่หรอกอุ้ยนี่ไง
โอ้โห อะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้วะเนี่ย
ป้าแดงเล่นไรป้าแดงป้าแดง
โอ้ my god อะไรวะ
ป้าแดงคุณอย่าหยุดคุณอย่าหยุดเดินเรื่อยเดินเรื่อยอย่าหยุดเก้าอี้ดนตรีเก้าอี้ดนตรีคุณอย่าหยุดอย่าหยุด
มาหน่อยเยี่ยมมาหน่อย
ให้ดวงมันเลือกให้ดวงมันเลือกให้ดวงมันเลือก
ผมเราหยุดผมว่าเราหยุดเดียวผมว่าเราหยุดเดียว
ให้ดวงมันเลือก
โอเคโอเค
ให้ดวงมันเลือกนั่นไงโห
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ my god
ได้ไหม
โดนปะวะ
เฮ้ย
โดนปะวะ
คุณมิโน่เหรอ
ไม่โดน
อ่ะ
ว้า
เรียบร้
เฮ้ย
ว้าว
อย
คุณดวงซวยมากเลยอ่ะ
สวย
เว้ย
วิ
เอ้ยเขาต่อยกันแล้ววะ
มา
โอ้ยต่อยแล้วเหรอโอ้
โอ๊ย
เฮ้ยเอ้า
ปล่อยอะไรครับ
โอ้โอ้
เฮ้ย
มาอุ๊เอา
ครับผม
เอ้ยเออ
จงชุบ
โอ้พี่บาสพี่บาสวัดเบนคนโหดเลยครับพี่บาสคนโหดเลยครับ พี่บาสพี่บาส พี่บาสปกป้องป่าเดิมหน่อยพี่บาส พี่บาสเฮ้ยคุณแอปพิมพ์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 แล้วรอแล่รอแล่รอแล่อุ้ยหายดิหยกหายดิหายดิ
อ้าว เอาคือ
อ่ะ
เออ
โอ้โห
เสียวเสียวเสียว
เฮ้ย
โอ้ โหคุณโดนปะ
โดนไหมเนี่ย
มิดโดนปะ
คุณโดนปะ
อุ้ย
โดน
โอ้ยรอดรอด
อะไรวะ
ฉันยิงผัวเธอไง
อ่ะได้ดิพี่บาสได้เลย
ได้ได้
ได้เลยพี่บาสเดี๋ยวรู้กัน
ฉันเปล่า
รอแร่รอแร่
นี่
นี่ปะ
ชัวร์
ขอตรงนี้
ชัวร์
ไอ้ยังไง
ป้า
เฮ้ย
เฮ้ยโดนป้าแดงปะ
โดนหัวใครวะ
นี่แน่นี่แน่
อุ้ย
เฮ้ยได้ต่อยกับไอ้ม่วงเหรอ
เฮ้ยทำไมไม่ได้ต่อยอีกแล้วไม่ได้ต่อยอีกแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้เราอย่ายิงกันอย่ายิงกันเราต่อยกันปะล่ะเอาปะล่ะตอนนี้อย่ายิงกันปะล่ะ
ได้เดี๋ยวยิงกัน
หาด่านไม่ได้หาได้เงินนะ
อย่ายิงกัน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 
อย่ายิงกันนะไปต่อยกันนะ
ยืนทับกันไว้ยืนทับกันไว้
ทำไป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 ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
กันอย่ายิงกัน
เอา
เฮ้ย
กากบาทกูเลยอีนี่ บอกว่าอย่ายิง
โดนนี่ไง กูบอกแล้ว
กูบอกให้ยืนทับกันไว้โห
มึงชนะบ้างปะ
กูวิ่งมาทับกันไม่ทันแต่มึงคุณเราอยู่ข้างล่างบ้างแย่งมันแย่งมันแย่งมัน
แย่ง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 
แย่งเราว่ามันอาถรรพ์เราว่าอาถรรพ์ลงไป
แย่ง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 
โอ้ยทำไม เอ้
เฮ้ย
ลงไปลงไป
ยทำไมเรากดไม่ได้
มันแย่งได้เหรอ
อ๋อได้
เอาดิเอาดิมึงออกไปดิมึงออกไปดิ
อ้าว
มึงออกไปดิเอา
ลงข้างล่างเหี้ย
เอาเอา
อันนี้ อันนี้
ออกไม่ได้ สลับคู่กันด้วย
สลับกู
มึงออกไป
ไม่เป็นไรวิลเลจร้อยเหมือนเดิม
ได้
เอาไอ้สวยเมื่อกี้มึง
แจ๊ดเอาไง
เอาไงอะ
เอาไงเมื่อ
มึงรู้
เราต้องกำจัดจุดอ่อนก่อน
เอาไงดีเอาไงดี
มึงเรียนรู้จากป่าเดิมมามึงนำดิ
ป่าเดิมบอกว่าให้อยู่มุมนี้มุมนี้
อุ้ยอุ้ยได้ปะ
นี่ไงนี่ไงป่าเดิมป่าเดิมก่อนเลยแจ๊ด
อุ้ยเราไม่เสียเลย
ได้เหรอโดนปะ
โดนตะกลางหัวเลย
มัน เฮ้ยหรือจริงๆแล้วพี่สวยแบกป่าเดิม
ตาวิเศษเห็นนะ
เอาไงเอาไงอย่าโลอย่านะอย่านะอย่านะอย่า
อีป้าอีกแล้วเหรอ
Robux นะ
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ย
พี่สวยได้ปะตรงนี้ปะมุมนี้
ได้
มึงอย่าขยับบ้างดิไอ้สวยโดนปะ
แล้วมัน โดนสองมุมเลย
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เกือบแล้ว
เฮ้ยเราจะเป็นพี่บ้านหรือพี่แจ็คปะวะ
นี่แหละ
เออเราจะได้ต่อยดีวะเราต้องได้ต่อยดีวะ
เอ้ยกลัวกลัวกลัว
นี่ที่เดิมที่เดิมนู่น
นี่ไหนอะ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 
นี่กับนี่อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามึงตรงไหน
สู้พี่เสือกับพี่แจ็ค
เสือพี่แจ็คก็
โอ้ย
พี่แจ็คโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยแต่เขาโดนป้าแดงโดนป้าแดงโดนยิง
เออ
พี่เสือพี่แจ็คมา
มาแล้ว
เจอแน่
มาแล้ว
โรงเรียนชายล้วน
เอา ไอ้มะม่วงก่อน
ไอ้ม่วงก่อนไอ้ม่วงไอ้ม่วงกันไอ้ลูกไอ้ม่วงไอ้ม่วงลูกม่วงกันลูกม่วงกันไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล กูดูแลใครแบกป่าเดิมอีดอกหน่วยก้านเป็นฟอง
ไม่ใช่
พี่เสือโคตรเก่ง
พี่เสือเก่งมากพี่เสือ